สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูอมยิ้มนะคะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยฝนค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมร้อยหลอดตามแบบรูปมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะค่ะสำหรับอุปกรณ์ของเราในการร้อยหลอดนะคะ อย่างแรกนะคะ ไหมพรมค่ะ ต่อไปคืออะไรคะ ก้อนเมฆนั่นเองค่ะ สำหรับหลอดในวันนี้นะคะ หลอดก็จะมีสองสี เดี๋ยวเรามานับหลอดกันเลยนะคะ หลอดสีอะไรคะ สีฟ้านั่นเองค่ะ สีฟ้าก็จะมี หนึ่ง สอง สามค่ะ ต่อไป สีอะไรคะ สีขาวค่ะ สีขาวก็จะมี หนึ่งชิ้น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนการร้อยหลอดเม็ดฝนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆหยิบไหมพรมขึ้นมานะคะ เด็กๆจะสังเกตนะคะว่าวันนี้เรามีหลอดสองสีนะคะ สีแรกนะคะก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีขาวนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆหยิบก้อนเมฆขึ้นมาแล้วร้อยก้อนเมฆนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กหยิบหลอดขึ้นมาหนึ่งหลอดนะคะ แล้วก็ร้อยลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆหยิบหลอดสีขาวขึ้นมาสามหลอดนะคะ หลอดที่หนึ่งร้อยลงไปค่ะ หลอดที่สองนะคะ แล้วตามด้วยหลอดที่สามนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เด็กๆหยิบหลอดสีฟ้าขึ้นมาหนึ่งหลอดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ร้อยลงไปนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆหยิบหลอดสีขาวสามหลอดนะคะ หลอดที่หนึ่งร้อยลงไปค่ะ หลอดที่สองค่ะ แล้วตามด้วยหลอดที่สามค่ะ ให้เด็กๆร้อยตามแบบรูปเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะ และนี่ก็เป็นผลงานการร้อยหลอดเม็ดฝนของคุณครู เป็นยังไงคะเด็กๆ สวยไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมร้อยหลอดวันนี้สนุกไหมคะ เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว อย่าลืมเก็บของให้เรียบร้อยนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปและวิดีโอส่งมาให้คุณครูในไลน์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย